ก้อนบวมใต้ตาหลังฉีดฟิลเลอร์ ปัญหายอดฮิตที่หลายคนเจอ หลังฉีดฟิลเลอร์ บางคนบวมทันที บางคนผ่านไป สามถึงห้า วัน หรือแม้หลายสัปดาห์ถึงเริ่มเห็นเป็นก้อนนูน โดยเฉพาะเวลายิ้ม ซึ่งอาการแบบนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุ หนึ่งในสาเหตุหลักคือ การเลือกฟิลเลอร์ผิดชนิด ฟิลเลอร์ใต้ตาไม่ใช่แค่นิ่ม แต่ต้องมีโมเลกุลเล็กและกระจายตัวได้ดี หากใช้ฟิลเลอร์เนื้อแน่นเกินไป หรือออกแบบมาสำหรับจุดอื่น เช่น ร่องแก้มหรือกรอบหน้า ฟิลเลอร์จะกระจายยาก และสะสมจนเกิดเป็นก้อนในภายหลัง อีกปัจจัยสำคัญคือ เทคนิคการฉีดของแพทย์ เพราะใต้ตาเป็นบริเวณที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง ต้องรู้ตำแหน่งที่ควรฉีดลึกหรือตื้น และเข้าใจการกระจายของฟิลเลอร์ในชั้นผิว ถ้าฉีดตื้นเกินไป ฟิลเลอร์จะดันขึ้นจนเห็นเป็นเส้นขาวหรือก้อนนูนได้ง่าย นอกจากนี้ โครงสร้างกายวิภาคใต้ตาของแต่ละคนแตกต่างกัน บางคนมีกล้ามเนื้อหรือพังผืดหนา โดยเฉพาะบริเวณหัวตา ถ้าฉีดโดนจุดที่มีเอ็นหรือกล้ามเนื้อเยอะ ฟิลเลอร์จะกระจายไม่ดี และเกิดก้อนแข็งเฉพาะจุด อีกกรณีที่พบบ่อยคือ ฟิลเลอร์บางรุ่นมีคุณสมบัติดูดน้ำสูง เมื่อเวลาผ่านไป ฟิลเลอร์จะค่อยๆ ดูดน้ำจนบวมเพิ่ม ทำให้ใต้ตาดูโป่ง แม้ตอนแรกหลังฉีดยังไม่เห็นชัด ดังนั้น ก้อนบวมใต้ตา ไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่เป็นผลจากชนิดของฟิลเลอร์ เทคนิคการฉีด และความเข้าใจกายวิภาค ที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างละเอียด การเลือกรักษากับแพทย์ผู้มีประสบการณ์ทั้งจากการสอน และกับเคสจริง เพื่อความปลอดภัยและมั่นใจในผลการรักษาที่ดีนั่นเองครับ